เดี๋ยวเลยเจ๊ของตันนะฮะ อยากกินต้องได้กินดูความข้น โคตรข้นเลยข้นแบบคนที่แท้ทรู สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม ดูเขาเคลือบสิโอ้โห ลุยครับ อืมแคบหมูมันหนาวนุ่มฟูมาก โอ้โห ดูความข้น ลุยครับ ใครที่ยังไม่นอนนะฮะ เราจะฟินไปด้วยกันดูเนื้อหมก มาเป็นชุดเลยอือหือลุยครับ แถวคลองตันนะฮะร้านนี้เด็ดมากเลยก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเจ๊เอ๋มาเรามาตำกันไม่ได้มานานมากแล้ว อยากกินต้องได้กินนะฮะมาเจ๊เอ๋คนสวยของเราไม่เจอกันนานความสวยยังแบบว่าเหมือนเดิมนะไม่เปลี่ยน เปปัวเออแล้วแซ่บแล้วความแซ่บเหมือนเดิมไหมเจ๊
เหมือนเดิมค่ะ
เอ อ โอ้ย พร้อมลุยพร้อมลุยข้นสะใจนะครับอันนี้ บะหมี่ตามเอาไปลุยครับ เดี๋ยวเลยเจ๊ของตันนะฮะ อยากกินต้องได้กินดูความข้น โคตรข้นเลยข้นแบบข้นเอาเป็นเอาตายมากดูดิอือหือ ชิมน้ำก่อนไม่โดนนานแล้วความฟิน โอ้ เด น้ำส้มมาสองช้อนนะฮะเพื่อความจืดจางขึ้น แล้วก็พริกป่นลง มา อือหือ เป็นเตี๋ยวเรือที่เรียกว่าโคตรข้นเลยฮะแล้วดู ดู หมกเนื้อหมกตับอือหือดูสีสันลุยครับ อืม อร่อยมาก โอ้ โคตรดี อือหือ ดูความข้นนี่ฮะ โอ้ยลุยครับ อือหือ ฟังเสียง เทลงไปอย่างนี้ โอ้โหดูดิ เตี๋ยวเรือข้นๆนะฮะ ข้นแบบ ไม่รู้จะข้นยังไง กับแคบหมู โอ้โหข้นหนักๆเลยฮะ ลุยครับ อือหือ แคบหมูมันหนังนุ่มฟูมาก โอ้โห ดูความข้น ลุยครับ อือหือ ข้นข้นหนักๆเลยอ่ะ ลุยครับ อืม อร่อยมาก นี่นะฮะ หมกเนื้อหมกตับสีแบบเข้มเลยเพราะเลือดข้นมากเลยฮะ อืม อ๋อ บอกข้นๆได้แบบข้นๆมาเลย โอ้โห พริกป่นนิดนึงครับชามนี้ไม่ต้องเยอะมากใส่เราเยอะอยู่แล้ว อ่า เวลากินก๋วยเตี๋ยวเรือข้นๆนะฮะ นี่เลย คนที่แท้ทรู สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม ดูเขาเคลือบสิโอ้โหลุยครับ อืม โอ้โห สุดๆหมกตับบ้าง โอ้โหแต่ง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 ลุยฮะ อืม โอ้ย โคตรข้นอ่ะอือหือดูครับ อืม ต่อยองอืมบะหมี่นะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือบะหมี่ มีตกหมกเนื้อหมกตับ ดูความข้นของร้านเจ๊เอ๋เขาดิโอ้โหดูเลือดความข้นแบบข้นแบบ แถวคลองตันนะร้านนี้นี่ยืนหนึ่งจริงๆเด็ดเด็ดเด็ดมาชิมน้ำ โอ้โห โอ้โห แคบหมู เอาเทลงไป อือหือใครที่หิวนะเปิดตู้เย็นได้นะครับตอนนี้ ลุยครับ อือหือ ท้องโคตรกรอบโคตรฟูเลย เด็ด แล้วดูเส้น อือหือ เคลือบซะแบบ ลุยครับ โอ้ โคตรได้ ร้านนี้นะ อือหือทั้งแซ่บทั้งข้นสะใจจริงๆลุยครับ อือหือ อือหือดูความข้นดิฮะ หมกตับของเราโอ้โหโคตรหมกเลยอ่ะลุยฮะ อือหือ โอ้ ถ้ามาแถวคลองตันนะฮะ จะเลยวิทยาเจ๊เอ๋ร้านนี้เด็ดจริงถึงไรแทงมาให้โอ้โหสุดยอดเลยเจ็บจริงครับ